แมนนะครับคุณ คุณพ่อกำเริบแม่สมพรกระแสโสมคุณสมพงษ์จารึกรำ คุณบุญนาคคุณบุญทองเจริญรำนะครับคุณพิพัฒน์คุณสิรินาถจารึกรำสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ผู้ฝากเงินธกสนะครับนายสุพจน์นางสงกรานต์จารึกรำลูกหลานพ่อน้อยแม่สุดเจียมรำนะครับคุณวันลบคุณพุชยาคุณเจษฎาเจริญรำ คุณเอกราชคุณปิยวดีเผ่าแม้นคุณวัชรินทร์กระแสโสม คุณสุภนิดาพุชยานินนะครับบุญงอก คุณ อัชรากระแสโสมคุณนพสิน ประพังกรจารึกรำนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้นำหรีดมาเคารพศพนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ หลังจากเสร็จพิธี ฌาปนกิจในวันนี้แล้วนะครับขอเรียนเชิญนะครับทุกท่าน ร่วมรับประทานอาหารนะครับที่ โรงทานนะครับพระครูรัตนมงคลญาณนะครับ ซึ่งวันนี้คณะเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพได้จัดทำโรงทานนะครับที่ โรงทานของวัดนะครับ ส่วนท่านใดที่ สะดวกที่จะไปรับประทานที่บ้านนะครับก็เรียนเชิญที่บ้านได้เลยครับ สำหรับในวันนี้กระผมในนามของพิธีกรและในนามตัวแทนของคณะเจ้าภาพ ขาดตกบกพร่องประการใดต้องกราบประทานอภัยอย่างมากไว้ณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ឆ្នាំទៅទៅសពណាប់ឆ្នាំនោះឆ្នាំមួយសាសព เทราวัต ระบัดอัน
พิมพ์คำที่ระบังอันนี้
เทราวัต
จะเก ไอ้ ตรงบ้านใหญ่ตรงบ้านขมัยตะหิงอ่ะ จะเมื่อแต่ชาติจะลองเจียว
เหมือนมีบาป เน้นไปดูไหมอันนั้นเน้นเจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมา กตทยากต ธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปนังโหติโสมนัสสะกะตังญาณสัมปโยตังโรปารามนังวาสัตตารามนังวาธรรมารัมมนังวาทัสสารัมมนังวาโพ
ตาปารัมมนาดาธัมมารังมนังวายังวังวาปนารา ตัสมิงสมเยภาโส โหติอวิเกโห โหติเยวาปนาตัสมิงสมเย
อัญเย
ปิอาทิปติจะสมุปปนาโรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา
ปัญจขันธ
รูปขันโทเวนย
ขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโท
วิญญาณขันโท
ตัทธคตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอเนตานาคตปัจจุปัน
นัง
อาจาตังวา
มหิตาวาโอราริกังวาโสโกมังวาหินังวา
ปณิตังวา
ยันตุเรวาสันติเกวาตเทกจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังเกปิตวายังโวจติรูปขันโท
สังฆโห
อสังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตัง
สังฆหิเต
นะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโคเวปโยโคสัมปโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตัง
ชะปัญญาติโยขัน
ตปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติ
ปุคลปัญญาติกิตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมยวิโมตโต
อสมยวิโมโตโกติมังเดวกธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภาโพเจวะคณาภาโพโพโชจนิโย
โคตระโพ ปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยาโตอนิยาโตปฏิปันนโกภเลติโตอรหะอรหะตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาภาติสั
จิกาตปรมาเทนาติอนันตโยปัจจิกา ปรมัตโตอนุตตโรภคโลอุปลภ ติสัจจิกาต
ปรมาเทนาตินเหวังวาตาเพอาชานาหิเน หันเจปุคโลอุปลาภติสัจจิกาตปรมาเทนาติอนันตโย วาตาเพโยสัจจิกาโทปรมา ตโตโสปุคโลอุปลาภติสัจจิกาตปรมาเทนาติอาจา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมุลาเยวาปนากุศลมุลาสัพเพเตธรรมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมุเลนะเอกมูลาเยวา มุเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโย
อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาต
ปัจ
จโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโย ปุเรชาทปัจจโยปัจฉาชาทปัจจโยอเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโย ฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยธปัจจโยเวปโยธปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคาทปัจจโยอวิคาทปัจจโย ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวันชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโก เทวาดนาสีเลสนิจังวุฒปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัน
ติอายุ
วันโนสุขัง
พลัง
แต่จะมาโม้เป็นเชนอีกเนาะ เชวีละ พุ่ง
ยอดปัจจัยนะครับที่ทุกท่านร่วมในการทอดผ้าบังสุกุลในวันนี้นะครับได้ยอดรวมทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับอนุโมทนาบุญพร้อมกันครับสาธุ
หลวงพี่วัชระ สิบเก้านาทีแล้วนะหลวงพี่
ยอดปัจจัยส่วนส่วนนี้นะครับก็จะได้ถวาย พระคุณเจ้านะครับเพื่อที่ท่านนะครับจะได้ จัดซองแบ่งพระสงฆ์นะครับและส่วนหนึ่งก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟของวัดนะครับ
คลั่งเลยละบอง